จะให้ดูผมจะให้ดูการโฟกัสเลนส์ตัวนี้ไหม ครับผม เอฟ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก คือคือตัวที่ถ่ายอยู่นี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ ผมถ้าถ่ายภาพนิ่งก็ไม่แตกต่างกัน อ่านะครับสวัสดีครับผมวันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาเอาเลนส์ตัว เลนส์ยอดฮิตนะครับผมเลนส์สามัญประจำบ้านนะครับผมห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้นะครับผมห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้นะเอามาทดสอบนะครับใส่กับกล้องตัวคูณนะครับแล้วก็ปล่อยเป็นภาพวิดีโอนะครับแล้วก็ขยับซ้ายขวาเคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังแล้วดูโฟกัสนะครับว่าเขาโฟกัสเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้นะ นะตัวนี้นะ Canon อี เอฟ Canon EF ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด II นะครับผมรุ่นสองนะครับเดี๋ยวจะมาติดกับกล้องตัวคูณตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนได้ดูมิติภาพนะครับว่าละลายหลังแค่ไหนนะครับถ่ายคนละลายแค่ไหนนะครับผมแล้วก็สีสันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะปล่อยเป็น สีสันภาพที่ออกจากกล้องเลยจะไม่ย้อมสีจะไม่อะไรนะครับให้เพื่อนได้ดูนะครับตัวนี้เนี่ย ถือว่าราคาทุกวันนี้ราคาไม่แพงนะครับพันหน่อยๆนะครับผมพันกลางๆนะครับผมพันหกพันเจ็ดพันแปดก็แล้วแต่สภาพนะครับสภาพไม่สวยหน่อยก็อาจจะต่ำหน่อยนะครับผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเลนส์ตัวนี้อยู่นะครับก็ ก็มีเยอะแยะเลยนะครับในตลาดบ้านเรามีขายนะครับผมเนี่ย วันนี้ก็มีโอกาสได้นำ เอามาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปติดกับกล้องเลยนะครับผมติดกับกล้องตัว ตัวคูณนะครับผมตัวนี้นะครับไม่บอกว่ารุ่นไหน <laughs> อยากรู้คอมเมนต์มาถามเลย
ครับว่าเซอร์ไพรส์นะครับผมตอนนี้ไม่บอกนะครับเพราะว่าตอนนี้พารีวิวเลนส์นะครับผม อี เอฟ หนึ่ง อี เอฟ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ทู นะครับผมตัวนี้นะครับ นะครับเลนส์สามัญประจำบ้านโอเคป่ะติดติดติดเลนส์เข้ากับกล้องเลยนะครับ
อ่านะครับโอเคนะครับติดติดเลนส์ตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด เข้ากับกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพที่เห็นก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าหลังกล้องว่าผมตั้งค่าอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ มามาดูกันเลยนะครับผม ดูว่าผมตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ อืม ตอนนี้ over เลยนะ over เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ speed shutter เนี่ยผมจะปรับให้มัน over หน่อยเพื่อที่จะให้ใบหน้าสว่างนะครับผมใบหน้าของคนที่ว่าเดี๋ยวผมจะไปเป็นแบบนี่แหละให้มันสว่างนิดนึงนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าต้นไม้ใกล้ระหว่างต้นไม้ใกล้ต้นไม้ไกลแล้วก็ตัวแบบเนี่ย ชัดเจนแค่ไหนนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดวิดีโอก่อนนะแล้วก็เข้าไปตั้งค่านะครับผม อ่าโฟกัสเนี่ยผมเอาไว้ที่ติดตามใบหน้านะครับโฟกัสเนี่ยเอาไว้ที่ติดตามใบหน้าส่วน อ่า วิดีโอเนี่ย เอาไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเอาไว้ที่ Full เอช ดี นะครับยี่สิบห้าเฟรมนะครับผมยี่สิบห้าเฟรมแล้วก็ค่า อ่า Picture ไอ้ค่า white balance เนี่ยค่า white balance อยู่ที่แสงแดดนะครับแสงแดดเขาเรียกอะไรนะ sunny อ่ะแสงแดดนั่นแหละแล้วก็ picture style ไว้ portrait นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมคร่าวๆนะครับคลิปนี้เนี่ย หลักๆเลยก็จะให้เพื่อนๆได้ดูการโฟกัสซะมากกว่านะครับแล้วก็พื้นหลังเบลอนะครับผมจะเอาค่ารูรับแสงไว้ที่กว้างสุดนะค่ารูรับแสงไว้ที่กว้างสุดของของเลนส์ตัวนี้นะครับผม ค่ารูรับแสงไปที่กว้างสุดนะครับผมก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับตอนนี้ผมก็จะปล่อยเป็นวิดีโอนะครับผมจะไม่ได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับ เป็นวิดีโอก็ไม่ผมว่าไม่น่าไม่น่าแตกต่างกันนะครับระหว่างภาพนิ่งกับวิดีโอไม่น่าแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้โฟกัสก็กล้องก็จับที่ใบหน้าของคนนะครับผมก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าพื้นหลังในเบลอแค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแสงแดดจัดมากนะครับผม อ่า speed shutter ก็ได้ที่หกร้อยสี่สิบนู่นนะนะครับเพราะว่าปรับต่ำไม่ได้นะถ้าปรับต่ำเนี่ย over เลยนะครับ over มากๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆกล้องนะครับผมอยู่ประมาณสองเมตรนะครับผมจะขยับให้ดูการเคลื่อนตัวของโฟกัสนะครับว่าเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับการเคลื่อนตัวของโฟกัสแล้วก็การเบลอหลังเป็นยังไงนะครับผมถ่าย portrait สวยไหมอะไรประมาณไหน ผมจะขยับในแต่ละระยะนะครับว่าผมจะยืนอยู่กี่เมตรแล้วผมก็จะขยับโยกหนีนะครับ ให้เขาโฟกัสไปที่พื้นหลังก่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ก็ถือว่าไม่ช้านะ ก็ถือว่าไม่ช้า ถอดหมวกก่อน กล้องจะได้เห็นใบหน้าเรา อืม ไม่เห็นจับ ผมก็ตั้งไว้ servo แล้วนะ servo เอ เอฟ อืม หรือผมตั้งค่ากล้องผิดก็ไม่แน่ใจนะครับ ใส่หมวกก่อนร้อน ร้อนหัวล้าน <laughs> นะครับ โอเค ลองที่หลายๆสามเมตร อันนี้ที่สามเมตร นะครับสามเมตร ก็จะเห็นความเบลอประมาณนี้ สามเมตรอ่ะลองโฟกัสสามเมตรดู เป็นไงบ้างครับ สี่เมตร อ่ะสี่เมตรสี่เมตร จะกดกล้องลงนิดนึง สี่เมตรเนี่ย ก็ ให้ท่านได้ดูนะครับให้ท่านได้ดูดูว่า อ่า ระหว่างที่กล้องโฟกัสคนเนี่ยแล้วก็ข้างหลังเขาได้หน้าชัดหลังเบลอมากแค่ไหนให้ดูระหว่างต้นไม้ใกล้แล้วก็ต้นไม้ไกลด้วยนะครับ เพื่อ แยกแยะนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้สี่เมตรนะสี่เมตรผมจะถอยออกไปอีก ห้าเมตร หลบ หลบหน่อย อ่าเข้ามาหน่อย อ่าหกเมตรหกเมตร ตัวคนก็จะเล็กนิดเดียวก็ไม่เล็กมากหรอกก็ได้ประมาณนี้หกเมตร เดี๋ยวผมจะเดินหลบโฟกัสหน่อยนะเดินหลบโฟกัสแล้ว ค่อยเข้ามาใหม่ เข้ามาแล้ว โฟกัสป่ะไม่รู้ไกลเกิน <laughs> ไกลเกินมองไม่เห็น นะครับ เป็นไงครับ ทีนี้ผมจะเดินไปนู่น เดี๋ยวเดี๋ยว มันติดต้นไม้เดี๋ยวนะ เอาตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้นดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บเอาตรงนู้นดีกว่าอ่า จะได้เห็นไกลๆหน่อยอ่าหกเมตร วางวางไม้นะวางไม้นะ ประมาณนี้ ไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า เมื่อเมื่อสักครู่ที่ผมเดินไปตรงนู้นนะไปตรงนู้นนะก็ ที่ที่ที่เดินไปไกลๆตรงนู้นอ่ะ จะอยู่ประมาณสิบสองเมตรหรือประมาณสิบเมตรนะครับ เมื่อสักครู่ตอนนู้นนะที่ผมเดินไปตรงนู้นนะประมาณประมาณนี้ระยะประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ ข้างหลัง เปลี่ยนมุมหน่อย เป็นไงบ้างครับ อ่า สวยงาม สวยงาม เนี่ยก็คือตัวแบบยิ่งเข้าใกล้กล้องมากเท่าไหร่ก็ข้างหลังก็จะเบลอมากเท่านั้นนะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าภาษาเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยิ่งตัวแบบถอยออกเนี่ยถอยออกเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะ ก็จะไม่ไม่เบลอมากนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่า นั่นแหละภาษาเทคนิคผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร เอาเป็นว่าวันนี้ก็มารีวิว ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดู ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด สอง นะครับผมรุ่น ทู นะครับ โฟกัสก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับก็ไม่ไม่เงียบมากเหมือน เอส ที เอ็ม นะครับ เอส ที เอ็ม จะเงียบกว่าโอเคเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงโฟกัส เอาไมค์ไว้ใกล้ๆนี่เอาไมค์ไว้ใกล้ๆ ไว้ใกล้ๆเลยนะครับเอาไมค์ไว้ใกล้ๆเลย โอเคนะครับฟังนะครับ ผมเดินไปดีกว่ามันไม่โฟกัสมือ อ่ะผมเอาไมค์ไว้ใกล้ๆแล้วนะ ได้ยินไหมตอนนี้ผมเอาไมค์ไว้ใกล้ๆเลนนะผมเอาไมค์ติดไว้ข้างๆเลนอ่ะเพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงเวลาเขาโฟกัส อ่า เป็นไงเป็นไงเป็นไง ผมว่ามันก็มีเสียงดังนิดนึงก็ไม่ละก็ไม่น่าเกลียดมาก ก็คือเสียงมันเสียงดังอ่ะไม่น่าเกลียดมากเพราะว่า แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใช้ไมค์นอกเนี่ย เสียงรบกวนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ไมค์นอกเนี่ยเสียงรบกวนเลยนะครับ แต่ถ้าเราอยากลดเสียงรบกวนเนี่ยในการถ่ายงานวิดีโอนะ ก็ต้องใช้ไมค์นอกนะครับผม ส่วนภาพนิ่งเนี่ยไม่มีผลนะครับภาพนิ่งไม่มีผลว่าโฟกัสจะดังแค่ไหนนะครับแต่จะมีผลเฉพาะเวลา จะมีผลก็ ต่อเมื่อเราต้องการ โฟกัสเร็วๆแค่นั้นแหละนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องการ ใช้งานที่ว่ากระโชกโฮกฮากแล้วก็ได้ภาพที่รวดเร็วนะครับผมใช้งานที่จับอะไรที่มันรวดเร็วนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เลยนะครับผม เพราะว่าภาพบางงานบางงานเนี่ยก็คือไม่ต้องการที่จะ ไปรัวอะไรมากมายนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่า สวยนะครับภาพที่ออกมาถือว่าสวยนะครับ ส่วนภาพนิ่งเนี่ยเรา ส่วนภาพนิ่งเนี่ยเมื่อถ่ายออกมาแล้วเนี่ย ถ้าได้ภาพหลังกล้องมายังไงมันก็อย่างนั้นแหละครับส่วนมากช่างภาพเนี่ยก็จะเอาไปแต่งเพิ่มนะครับแต่งเพิ่มย้อมสีนู่นนี่นั่นก็จะ ภาพก็จะดูมีมิติขึ้นมาแล้วก็มีความหลากหลายขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมเพราะว่า เราดูอย่างเงี้ยดูออกจากกล้องก็มันก็สีสันที่มาจากกล้องมันก็เป็นสีจริงๆนะครับผมประมาณนั้นก็ไม่ได้ มีมิติอะไรมากนะครับแต่ส่วนมากแน่นอนนะครับช่างภาพหลายๆท่านก็เอาไปย้อมสีนะครับหรือเอาไป ดึงโทนแต่งโทนเพิ่มนะครับโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ขอกำลังแรงใจนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเผื่อวันหน้าผมมีเลนส์ตัวไหนเนี่ยมาทดสอบให้ดูการโฟกัสนะครับผมทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูว่า เลนส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมก็ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในการเลือกหานะครับหรือหามาใช้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ตัวนี้นะเอามาทดสอบนะครับเป็นภาพวิดีโอนะครับแล้วก็ขยับซ้ายขวาเคลื่อนหน้าเคลื่อนหลังแล้วดูโฟกัสนะครับว่า Canon EF ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด II นะครับผมรุ่นสองนะครับเดี๋ยวจะมาติดกับกล้องตัวคูณตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะ